อันนี้คือน้ำส้มสายชู อ่า เบกกิ้งโซดา
กิ้งโซดาค่ะ
อ่า
นี่คือ หลอดหยดค่ะ
อืมทำเลย อธิบายเด็กก่อนก็
นี่คือ
ช้อน
ผสมอาหารแล้วก็ขวด อ่ะ เด็กๆสวัสดีค่ะ ขวดขวดอะไรลูก ขวดเป่าลูกโป่งวันนี้มี อุปกรณ์การทดลองก็คือ มีอะไรบ้างคะลูกมี อ่าขวดก่อนขวดก่อนอันนี้คือ อ่าอันนี้คือ น้ำส้ม ส้มสายชูที่คุณครูเทออกมาเนาะเอามาไว้ตรงนี้ก่อน แล้วมีอะไรสีอะไรลูก สีผสมอาหารแล้วก็ หลอดหยดนะแล้วก็ ลูกโป่งลูกโป่งนี้คุณครูตัก ตักอ่าเบกกิ้งโซดาใส่เข้าไปแล้วเนาะเรียบร้อยอ่ะทีนี้ จะมาลองทำดู เริ่มจากเอากลวยวางก่อน เอ น้ำส้มสายชูไป นะเอา เออเดี๋ยวเยอะไปเดี๋ยวเยอะไป ต่อไปตามด้วยอะไรลูก ต่อไปให้เด็กเรามาทำอ่าแมนยูมา แมนยูสีอะไร สีชมพูมาอีกคนลูก สีฟ้าอ่ะเร็วมาเลย แล้วลูกชายเอาสีอะไร มาคนนี้มาลูก ออมสินมาลูกอ้าวเปิดขวดเปิดขวดสีผสมอาหารเอาหลอดหยดลงไป ปึ๊บดูดขึ้นมา เอาประมาณนี้อ่ะคนอื่นทำเลยลูก ทำเลยหยดเข้าไป สีเป็นไงคะลูก
สีแดง
สีเป็นไงอ้าวอ้าวอ้าว สีเป็นไงสีเกิดการเปลี่ยนสีเลยเขย่านิดนึงเพื่อความสวยงาม บีบเลยอู
โอ้ยอันนี้เยอะ
้ยเยอะมากเลยไม่เป็นไรค่ะลูก เอาวางไว้วางไว้วางไว้ ออมสินขึ้นไหมออมสิน อึ๊บ เออเอาพอพอพอ อ้าวทีนี้ขั้นตอนต่อไปเอาลูกโป่งค่ะ ลูกโป่ง ที่มี
กิ้งโซดา
ผงฟูหรือเบกกิ้งโซดาเอาใหม่เอาใหม่ อย่าพึ่งนะรอทำพร้อมกันนะคะไม่ใช่สีเขียว
จะเชียร์ใส่มันก็จะเป่า
อย่าพึ่งนะ สีฟ้า อ่าดู สังเกตเลยอ่ะ นี่ยกขึ้นเลยลูก ออมสิน ยกขึ้นขึ้นเลยลูกอ่ะยกเลยเอามือมาจับตรงนี้ลูกโอ้มือมืออีกข้างขึ้นมาจับจับจับมันตั้งขึ้นจับมันตั้งขึ้นอย่าอย่าไป จับตั้งขึ้น นี่นี่นี่มองมองของตัวเองลูก
เย็นอ่ะ
มองของตัวเอง โอ้โอ้หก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 
มันเย็นอ่ะ เย็นอ่ะเฮ้ย กิน
<laughs> มันเย็นเหรอลูก
เย็นครับ
เย็นไหมลูก
เย็นครับน้ำแข็งมากกว่านะ แบบเหมือนน้ำแข็ง
จับลูกโป่งขึ้นลูก
เหมือนน้ำเย็นมากกว่า มันจะแตก ตัวแตกอ่ะ
เดี๋ยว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  เอออันนี้ยังไม่โอ้ลูกใหญ่มากเลยนี่
ใหญ่กว่า
อ่า
เดี๋ยวแตก สีฟ้า ยัง
หมดยังลูกเกิดอะไรขึ้นน่ะ
มันจะเป่า
เกิดอะไรขึ้นเนาะ
เป่า โอ้โหมีแก๊สอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นเนาะมีแก๊สอะไรแก๊สคาอะไรนะคาร์บอนไดออกไซด์เห็นไหมคะ
แก๊สแก๊สเอาไปเล่นหนึ่งท้องมองไม่ได้แล้ว
อ่าดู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 เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ่าสำเร็จสำเร็จ
สำเร็จ อาหันหน้าไปหาเพื่อนหน่อยลูก เย
อืมสำเร็จสำเร็จ
้ เย้ สำเร็จแล้วโชว์หน่อยโชว์หน่อยแอนเดียโชว์หน่อย
สำเร็จสำเร็จ
สำเร็จสำเร็จสำเร็จ bye bye ขวดเป่าลูกโป่ง bye bye มองไปลูก bye bye
อืม